โอเคครับ เดี๋ยวมาลองมีดกัน อันนี้จะเป็นคมเดิมโรงงานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งมีดปอกทุเรียนมา เป็น ตราเพนกวิน เดี๋ยวมาลองแกะดู อันนี้ได้มาราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยหกสิบห้า ราคาหน้าร้าน สองร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อยเก้าสิบ นี่แหละ แต่ว่าผมใส่โค้ด ได้มา สองร้อยหกสิบห้า ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ความยาวใบมีด แปด นิ้วนะครับ ผมว่าน่าจะกำลังดีนะ เอามาปอกทุเรียน เป็นด้ามพลาสติกนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าสวยนะเนี่ย จำได้แค่ว่าความยาวใบมีดเนี่ย แปด นิ้ว รวมด้าม น่าจะ สิบสาม นิ้วนะครับ ด้ามเป็นพลาสติกเล็กหน่อย ผมคิดว่าต้องเอาไปลับคมก่อน จริงๆเขาก็เปิดคมมาแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่พอนะครับ เท่าที่จับจับดูเนี่ย มีดที่ผมใช้อยู่มันมันคมกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นมีดสแตนเลสนะ ให้ตัวได้ เดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกันครับ ลองกับเปลือกทุเรียนนี่แหละ พอดีทุเรียนยังไม่สุก ลูกที่สุกมันแกะหมดแล้วครับเนี่ย อันนี้มันยังไม่สุก ก็ถือว่าคมใช้ได้นะครับ อืม ค่อนข้างคมเลยทีเดียว ลองจับดูเหมือนมันไม่คมนะ แต่จริงๆมันก็คมใช้ได้ ผมว่าเนื้อเหล็กมันดีกว่ามีดกีวีทั่วไปนะครับ ตัวกีวีเนี่ยเนี่ย ตัวกีวีธรรมดาเนี่ย มันก็คมแหละ แต่ว่า มันยังไม่พอ ผมคิดว่า ตัวเนี้ย เหล็กมันจะนิ่มกว่า ตัวนี้เหล็กจะแข็งกว่า แต่ความหนาเนี่ยมันจะหนากว่านะครับ เห็นไหม หนากว่ากันมากเลย โอเค เดี๋ยวรอทุเรียนสุกเรามาลองมีดใหม่กันครับ วันนี้ทุเรียนเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองมีดใหม่กัน ใบมีดยาว แปด นิ้ว สันมีดหนาอยู่ สอง มิลนะครับ ใบมีดรวมด้ามเนี่ย สิบสาม นิ้ว ก็ ค่อนข้างเบาไปนิดนึง ข้อ ข้อเสียคือค่อนข้างเบา แล้วก็สันมีดค่อนข้างหนาไปหน่อย ถ้าได้สันมีดสักประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลเนี่ย น่าจะพอดีครับ แต่เท่าที่ผมดูก็น่าจะใช้ดีอยู่ มันเป็นสเปคเดียวกันกันกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นมีดอรัญยิกที่ผมใช้มาประมาณ สาม ปีแล้วครับ ใช้ดีตัวนี้ใช้ดี แต่ว่าเสียดายคือเขาทำแบบใหม่ออกมามันไม่ค่อยดีแล้วครับ เหล็กไม่ดีเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเจนเดิมนะ ส่วน ของใหม่จะเป็นแบบนี้ แต่อันเนี้ยผมเอามาแต่ง ผมเอามาแต่งไว้ อยากได้มีดทรงนี้นะครับ ว่าจะไปหาช่างเขาทำมีดให้ แต่ว่า ยังไม่ได้ไป ยังหาช่างไม่ได้ครับ บวกกับวัสดุแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหน แต่อันที่จริงแล้วตัวใหม่เนี่ยมันจะเล่มใหญ่กว่านี้นะครับ ใบมีดมันจะใหญ่กว่า แล้วก็มันอ่อน คือกดงองอเนี่ยมันแทบจะไม่เด้งกลับเลยครับ คือผมรับคมไป ถ้าเกิดว่าไปสับโดนไม้โดนอะไรเนี่ย มันคมมันพับไปเลย มันไม่ค่อยดี แต่ว่าเจนเก่าเนี่ยเหล็กเข้าดีมากใช้ดี แต่ว่าผมเหลือแค่เล่มเดียวแล้ว โอเค เนี่ยครับ เอามาเทียบกันให้ดู ความยาว ความกว้าง สันมีดเนี่ยคืออันเดียวกันเป๊ะ เมื่อก่อนมันมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นทรงเนี้ย แต่พออยู่กับผมนานๆ ผมรับคมไปรับคมมา มันก็ ปลายมันก็จะแหลม แหลมขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเล่มนี้ว่าใช้ดีแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวมาลองมีดกัน อันนี้จะเป็นคมเดิมโรงงานนะครับ เท่าที่ผมลองดูเนี่ยก็คือว่า ด้วยความที่สันมีดมันก็หนาสองมิลนะ เวลาเรามามาแทงแบ่งภูเนี่ย มันจะยากนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีดมันบางกว่านี้มันจะแทงง่ายครับ อันนี้คมเดิมโรงงานมันก็ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ถ้ามารับกับหินผมคิดว่าน่าจะไหลลื่นกว่านี้ได้อีก แต่ผมอยากลองคมเดิมโรงงานก่อน เท่าที่ผมได้ลองใช้ดูผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับมีดกีวี กีวีมันจะได้เปรียบตรงความบาง มันก็เลยเวลาเรามาแทงภูเนี่ย มันจะง่ายกว่า แต่พอเอามาแต่งแบบเนี้ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปรับคมดูนะครับ ว่ามันจะไหลลื่นกว่านี้ได้อีกไหม ถ้าเอาในมุมมองของเดิมๆโรงงานเนี่ย มันก็ถือว่าพอใช้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนตัวคิดว่าเหล็กเนี่ยค่อนข้างดีอยู่ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปรับคมเองดู รับกับหินนะ เป็น เบอร์สามพัน เปิดด้วยเบอร์หนึ่งพัน แล้วก็จบด้วยเบอร์สามพันครับ แล้วก็มาปัดหนัง ปัดหนังเก็บคมอีกรอบสุดท้าย คิดว่าน่าจะคมกว่านี้ได้อีกอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมเอามีดไปรับก่อน หลังจากที่เปิดคมเรียบร้อย ก็เงาเงาเลยครับ ตรงคมนะ คมสวยมาก ลองตัดกระดาษดูก็ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะ อันนี้กระดาษบางๆเลยนะครับ กระดาษห่อทุเรียน นะครับ ไหลลื่นเลย ก็ ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้น เดี๋ยวมาลองดูกัน ลื่นขึ้นนะครับ ลื่นขึ้นเห็นได้ชัดเลย คมโรงงานมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่พอเอามารับด้วยหินเนี่ยสวยเลยครับ แต่น้ำหนักมันเบาไปหน่อย อันนี้จะเป็นทุเรียนห่ามนะ ผมว่าเหล็กเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ เหล็กดีใช้ได้อยู่ ผมใช้ไปสักพักน่าจะเข้ามือ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเราต้องปรับน้ำหนัก น้ำหนักมีดมันเบา มีดเดิมที่ผมใช้อยู่มันหนักกว่า มันก็เลยเหมือนว่า ใช้แรงน้อยกว่า ตัวนี้มีดมันเบา ก็เลยดูเหมือนว่าต้องใช้แรงเยอะ แต่โดยรวมคือคมมันไหลลื่นดีมาก ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาลองใช้ดูครับ ถ้าให้ดีก็ต้องรับคม รับคมใหม่นะ คมเดิมโรงงานเขาแค่พอถูไถ อันนี้รับคมเองมันก็หวานแล้วครับ คมดี ประมาณนี้ ใช้ได้ ตราเพนกวินครับ ลองสั่งมาใช้ดู